สบคลิปสีกากีรุมสหบาทา พลตำรวจตรี ปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กล่าวถึงคลิปวิดีโอในโซเชียล เป็นภาพคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังรุมทำร้ายบุคคลจนลงไปนอนกับพื้น ซึ่งมีการระบุว่าเหตุเกิดขึ้นแถวพระรามสอง โดยขณะนี้ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 ดำเนินการตรวจสอบ คาดว่าจะทราบผลในเร็วๆนี้